โอเคครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของการทำ เอช ที ที พี Interceptor นะครับ มันคืออะไรนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เลยเนี่ย
ของพี่นี่
เรามีการ feed ข้อมูลออกมาใช่ไหม ซึ่งในการ feed ข้อมูลเนี่ยนะครับ
มีชื่อ
เรา
มีเป็นแพ็กเกจ
ทำที่หน้า Stock
เป็นแพ็กเกจเสริมไหมแล้วก็
นะครับ View ถูกต้องป่ะ นะครับเราทำตอนจังหวะ
ทำความสามารถอะไรหรือว่า
น่าจะแถวๆบริเวณ
มีแค่แพ็กเกจ ไป
Setup นะครับ ตรงนี้ <coughs> นะครับ ผมขออนุญาตที่จะยุบๆก่อนจะได้ดูไม่ไม่งงมาก ตรงนี้เนี่ยผมมี
แล้วก็มันก็จะ
โค้ดที่ทำการไปเรียกตัวที่ชื่อว่า load เจ้าตัว Product นะครับที่อยู่ในตัว Pinia นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำการไปที่ Pinia นะครับ ก็คือ use ไปที่ store นะครับ
แล้วเวลาพี่พี่ก็จะเห็นในสาขา
แล้วก็เรียกตัวที่ชื่อว่า get
ในบาร์
รู้สึกจะชื่อว่า load product ตรงนี้
แล้วก็
อันนี้คือโค้ดที่ผมเล่นทำการ feed โดยใช้
ก็มีที่หนึ่งเขียนว่าเก็บเสริม
Axios ถูกต้องไหม
จริงๆอ่ะถ้าพี่ใช้พวกนี้นะพี่พี่พี่แยกเลยเพราะว่ามัน validate ได้แต่อันเนี้ยมัน validate ไม่ได้
ตรงๆ คราวนี้นึกภาพว่า บางทีเราจะมีเอ พี ไอ หลายตัวนะครับ เราไม่ได้มีแค่ตัวเดียว เราก็ต้องมานั่งใส่เจ้าตัวเปลี่ยน
แต่อันเนี้ยง่ายกว่า
ยู อาร์ แอล เนี่ยทุกตัว
ก็คือ
นะครับ มันจะ maintain ลำบากนะครับ เราสามารถทำเป็นเขาเรียกว่า เอช ที ทีพี
อันนี้
Interceptor ได้ คำว่าเอช
ใน shop extra package เก็บอะไร extra
ที ที พี Interceptor ก็คือตัวแทรกแซงสะกดอย่างนี้นะครับ
ร้านไหน ซื้อแพ็กเกจเสริมอะไรจำนวน
นี่ เอช ทีที พี
ยังไง
Interceptor นะครับ
เพราะว่าแพ็กเกจเสริมมันซื้อได้เรื่อยๆถูกไหมแต่ถ้า
เราจะทำการให้มันแบบเหมือนกับสามารถแทรกแซงได้ว่าเวลาที่จะมีการยิง request เนี่ย
แล้วถามว่าแพ็กเกจหนึ่งตัวมาจากไหนได้
ออกไปเนี่ย
เบียร์ต้องมาจากการ array array
ต้องผ่านฟังก์ชันตัวนี้ก่อนเพื่อทำการเหมือนกับปรับแต่ง
อันนี้ง่ายกว่า
ตัว Data ที่จะวิ่งออกไป ซึ่งเราจะบอกว่าผมมาต้องการทำ interceptor ที่แบบประมาณว่าเวลายิงออกไปเนี่ย
ถ้าแบบ ถ้าแบบคนหนึ่งเผลอ คูณคูณผิดเงี้ย
ผมไม่ต้องมานั่งใส่
ตึมเลย
เจ้าตัว base ตัวนี้ ผมใส่แค่นี้พอจะได้ไม่รก แล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของตัว interceptor ในการที่จะแทรกแซงว่าเวลายิงออกไปนะ
ไม่ได้ ที่แบบ
นะครับให้ทำการไปใส่
อะไรเก็บไปเลย
base ให้อัตโนมัติ
แพ็กเกจเสริมก็
ซึ่งเอาละนี่คอนเซปต์ของมัน
เก็บ
คราวนี้ทำยังไงล่ะนะครับ ผมจะดูตัวต้นแบบ ในตัวต้นแบบนะครับในตัว <clears throat> น่าจะไปที่ตัว use stock นะครับ
ว่าเขียนว่า
ก็มาดูที่ตรงส่วนของการ
เขียนว่าแพ็กเกจอะไร
เขาเรียกว่า load product
ใครใคร
จะเห็นว่าตอนจังหวะที่ยิงไปนะครับผมจะมีการเรียก
ซื้อจำนวนเท่าไหร่
โค้ดซอยย่อยอีกนะครับ
เอ
บางคนว่าทำไมมันซอยย่อยเยอะจังนะครับ เพื่อมันสามารถที่จะ maintain โค้ดหรือ reuse โค้ดได้เยอะ เพราะว่าเราทำจริงๆเนี่ยโค้ดมันจะ
มันเหมือนโค้ดไหม
มีการ <laughs> เขียนเยอะมากถ้าเกิดเราเขียนไม่ดีเนี่ย
ถ้าเป็นเหมือนโค้ดเนี่ย เราควรจะต้อง
นะครับ ไม่มีการแบบแบ่งกลุ่มให้ชัดเจนเนี่ย เวลาเราจะไปไล่เนี่ยมันจะไป
โค้ด ที่จำนวนเดียวกันได้เลย
จะไล่โค้ดเยอะมาก เราต้องพยายามแบ่งแต่ละอันให้ชัดเจน
เพราะว่า
เพื่อเวลาเราจะไล่เราจะไล่ง่าย
เพราะว่า
ตรงนี้เนี่ยจะมาดูอันที่ว่า
ถ้าเหมือนพี่ใช่ไหม
เอ พี ไอ คืออะไรเอ
มีต้องการ
พี ไอ ก็คือในตัว
เก็บอะไรพวกนั้น
Service เนี่ยผมจะทำการสร้าง
มันต้องเห็นที่เหลือก็จะต้องไปถาม
นะครับ เป็นลักษณะของ
ว่า ลักษณะการเติมเป็นยังไง
เจ้าตัว เขาเรียกว่าไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อ เอ พี ไอ เอ พี ไอ ก็ทำการไปเรียกนะครับ ฟังก์ชันที่มีการประกาศนะครับอยู่ใน part ต่างๆเช่น
ไม่ใช่เติม
auth เอ
ไม่อันนี้เป็นข้อแค่ข้อมูลแพ็กเกจนะ
พีไอ stock เอพีไอ นะครับ
ข้อข้อมูลแพ็กเกจแต่ไม่ไม่ได้ข้อมูลการเติม
ซึ่งในเคสนี้ stock เอ พี ไอ ก็จะมีการสร้างฟังก์ชันที่ใช้ในการยิง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือไอ้โค้ดตัวดั้งเดิมนั่นแหละ
เนี่ยแต่ แต่ว่าไม่เฮียทำ
ตรงนี้คือ Axios
แพ็กเกจแพ็กเกจการเติม
แต่สังเกตเห็นว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับ
ข้อมูลการเติมที่เฮีย
ตรงนี้เนี่ยผมไม่มีการใส่
เติม
base ยู อาร์ แอล ถูกต้องป่ะคำถามคืออ้าวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดไม่ใส่ base นะครับ ก็คือแน่นอนครับ
ที่ที่
ถ้าไม่ใส่ base ก็ connect ไม่ได้แต่ว่าที่มัน
เราทิ้ง
connect ได้ก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ย
ก็จะเก็บว่า
มันไม่ใช่เป็นตัว Axios โดยตรง แต่มันเป็นเขาเรียกว่า
คนที่คนที่แจ้ง เติมร้านไหน
Axios Interceptor เป็นตัวแทรกแซงนะครับ
เปลี่ยนร้าน คืออะไร
มันจะทำการเขาเรียกว่าสร้างเป็นลักษณะฟังก์ชันอีกทีหนึ่ง
ทำไง เก็บว่าข้อมูลที่เติม
โดยอยู่ในตัว เอช ที ที พี Client
เฮียต้องเก็บการเติมเป็นรหัสยังไงเพื่อ
อยู่อย่างนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยในเนี่ยนะครับก็จะมี
เพื่อจะ
Axios เหมือนกันครับ แต่ว่า Axios เนี่ย
เกจเสริมอันนี้
สร้างขึ้นมาไม่ใช่ return เลย
ไม่เก็บ เก็บ
แล้วทำการใช้ method ที่ชื่อว่า interceptor เพื่อทำการแทรกแซง
ข้อมูลที่มาด้วย
request ที่จะวิ่งออกไป
เพราะมัน ก็เป็นราคารวม
อันนี้จะเป็น part ของ request ที่จะวิ่งออกไปนะครับ
เฮียก็เก็บ เฮียกลับมาเฮียพวกนี้
แล้วก็มีการเช็คว่ามีโทคงโทเค็นอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ก็ ผมจะทำการใช้ตัว regular expression หรือทำการเช็ค pattern ของตัว request ยู อาร์ แอล ที่จะวิ่งออกไปว่ามันใช่เป็น absolute ไหมก็คือมีคำว่า เอช ที ที พี ไหม
แล้วกัน
ถ้าไม่มีก็คือมีเครื่องหมาย not
คือ
หมายความว่าผมเนี่ยควรจะทำการเติมเจ้าตัว base ยู อาร์ แอล เข้าไป เจ้าตัว เอ พี ไอ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ เอ พี ไอ ยู อาร์ แอล คืออะไร เจ้าตัว เอ พี ไอ ยู อาร์ แอล เนี่ยมันมาจากไฟล์ constant ถ้าเกิดผมกดจิ้มเข้าไปนะครับเนี่ยไฟล์ constant มันก็จะมาจากเจ้าตัวนี้ครับ เอ พี ไอ แล้วก็ วี สอง ส่วนเจ้าตัว Vite นะครับ backend นะครับ base ยู อาร์ แอล นี่คืออะไร ก็มาจาก environment ของเจ้าตัว Vite นั่นเอง ถ้าเรา scroll มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรง Vite นะครับที่เป็น <coughs> Vite มาที่ env คุณจะเห็นว่าจะมีคำว่า Vite backend base ยู อาร์ แอล อันนี้ก็คือตัวเขาเรียกว่า root path นั่นเอง ซึ่งพูดง่ายๆก็คือถ้าเรากลับไปที่ตรง เอช ที ที พี client สิ่งที่มันทำก็คือมันเอาทำการเอาตัว base ยู อาร์ แอล เนี่ยมาต่อกับ ยู อาร์ แอล ที่จะวิ่งออกไป
อ๋อ
นะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะส่งผลทำให้เราเหมือนกับเล่นแร่แปรธาตุมันก่อนที่ เขาเรียกว่าเราจะทำการยิงมันออกไปนะครับพูดง่ายๆคือเราจะมีการเล่นแร่แปรธาตุ request ที่ยิงออกไปก่อน ในกรณีเราสามารถทำการ intercept หรือดักนะครับ ผลลัพธ์ที่จะกลับมาด้วย บางทีเราต้องการจะดักว่ามันเกิด error ไหมนะครับ บางทีเราเห็นว่าถ้าเกิด error เราอยากบังคับให้มัน log out ก็ยังทำได้นะครับ พูดง่ายๆไม่ว่าจะ error case ไหนก็ตามที่มันเกี่ยวกับ error code เกี่ยวกับเรื่องของ authentication เราจะบังคับให้เว็บเรา log out เลยก็ยังทำได้ นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าภาพโดยรวมนะครับ คราวนี้เบื้องต้นก่อนเจ้าตัว เอช ที ที พี Client เนี่ยส่วนมากเราจะมองเป็น util ผมจะก๊อปมาใส่เลยนะครับ ผมจะก๊อปมา เราจะก๊อปมาแล้วก็สามารถก็มาทำการเปลี่ยนแปลง logic ในนี้รู้สึกจะมีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องก๊อปก็เพียงแค่ทำการเปลี่ยน way ใหม่แค่นี้ ก็ผมก็จะทำการกลับมาที่เจ้าตัว use stock นะครับ store แล้วก็ลองที่จะไม่ใส่เจ้าตัว base เข้าไป แน่นอนครับ อันนี้ก็จะส่งผลทำให้ถ้าเกิดผม refresh มันไม่น่าจะ feed ได้นะครับ
เดือนลดเท่า
แต่ว่าที่มันยัง feed ได้นี่ขอดูนะครับ stop สักทีหนึ่ง
บอกราคา
เพราะว่า <coughs> ดูจากทรงแล้วมันมันน่าจะ feed ไม่ได้ เพราะเรา
เหมือนทุกคนเลย
ยู อาร์ แอล เราใส่ผิดอยู่นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าคราวนี้จะ feed ได้ไหมนะครับโอเค
โอเคอย่างแรก
run ใหม่ เอ๊ะทำไมมัน feed ได้แป๊บนึงนะครับ
ไม่น่าเป็น
อันนี้เอ่อ run ถูกโปรเจกต์ไหมเอ่ย
day
ถูกนะ
ต้อง
ตัวนี้เอ่อ call มาที่นี่จริงไหม
เปิดทำโปรหกสิบวันลดสิบเปอร์เซ็นต์
แป๊บนึงนะครับ
ใช่คราวนี้
เอ่อ
เป็น price
ขอเวลาผมแป๊บหนึ่ง ขอเช็คก่อนนะครับว่า
ในที่หนึ่ง
มันเรียกตัวนี้ไหม
per month
ก็เรียกนะ เอ๊ะแล้วมันมาได้ไง
ราคา
ซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะได้นะครับ อ่า ผมจะลอง debug ดูนิดนึงแล้วกันว่า
ราคาตรงนั้น
เกิดอะไรขึ้นนะครับ จะลอง breakpoint ดู ผมคาดหวังว่าข้อมูลไม่น่าจะ feed ได้นะครับ
ราคาต่อเดือน
เข้าใจว่าเอ่อโอเค refresh แล้วก็เอาอย่างนี้ออกก่อน อ่า มา breakpoint อย่างเงี้ยนะ
คราวนี้
อันนี้ดูซิว่ามีผลลัพธ์ไหม เฮ้ย ได้ Data ได้ไงวะ
เจใช้คำว่าอะไรพนักงาน
แปลว่า
user เหรอ
เอ่อ อันนี้ได้ Data มาไหม Data
per user ต้องเก็บ price per user
เออ ได้ด้วยเว้ย เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ
แล้วคราวนี้
จริงมันไม่ควรจะได้นะแต่ขออนุญาตดูก่อนนะครับว่า
ระบบ
เจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์
per user
ทำไมมันได้ เหมือนโค้ดตรงนี้มันไม่ save เลย
ราคาอ่าว่าสิบบาท
อ่า
ก็ให้คิดราคา
ตึ๊ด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 
คราวนี้
เออ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมตัดไว้ในคลิปตอนหน้าดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่า
สามสิบคน
มันต้องเช็คนิดนึง ผมกลัวจะเสียเวลา แต่ว่าจริงๆ ผมคาดหวังว่ามันน่าจะ feed ไม่ได้นะ เพราะกูก็เห็นอยู่ว่าเจ้าตัวนี้มันเป็น ยู อาร์ แอล ที่ไม่สมบูรณ์ แต่มันน่าจะติด caching หรืออะไรบางอย่างที่ผมอาจจะต้องลองดูอาจจะต้องปิดเปิด วี เอส Code ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเฉลยนะครับ คลิปนี้คงอธิบายแค่นี้ก่อน แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นลักษณะของการทำ เอช ที ที พี
เอาดี
Interceptor กัน โอเคครับ สวัสดีครับ
ด้วยลดด้วย